อ่ามาเบิ่งครับพี่น้องครับผู้หญิงเพิ่นหว่านแหเฮาสิบ่เคยเห็นได้เห็นแต่ผู้ชายหว่านได้ มื้อนี้มาเบิ่งผู้หญิง เออมื้อนี้มาเบิ่งผู้หญิงหว่านแหมาเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานเอา เอาละบาดนี่ ปกตินี่เฮาเห็นตั้งแต่ผู้ชายได้หว่านนี่ผู้หญิงหว่านได้บาดนี่ พูดโอ้แตกดีพร้อม ผู้หญิงหว่านแหนี่แน่นอนเลยแตกดีพร้อม ว่าแน่นอนแน่นอน อืม นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศของการลงปลาอยู่ บ้านบึงบอนตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ เอาละมาลุ้นกันบาดนี่ มาลุ้นกันว่าผู้หญิงเพิ่นหว่านแหนี่เพิ่นสิหมานบ่สิหมานทอผู้ชายบ่ เออเดี๋ยวมันก็สิถือกอยู่นี่บ่แน่ได้อาจสิถือกหลายก็ได้เด้นี่ เอาเดี๋ยวมาเตรียมเบิ่งมุมนี่ครับพี่น้องครับ ห้าวขึ้นมาแล้วพี่น้องห้าวขึ้นมาแล้ว ห้าวขึ้นมาแล้วเห็นจอมแหแล้วพี่น้อง เอาละมาลุ้นกันครับบาดนี้ มาลุ้นกันนี่ผู้หญิงหว่านแหปกตินี่เขาเห็นแต่ผู้ชายหว่านเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เป็นผู้หญิงทั้งแท่งเลยหว่านแหครับ เฮ้ยดิ้นแล้วตัวนี่ โอ้แสดงว่าถือหลายเลยครับนี่ เห็นดิ้นแล้วพี่น้องครับเห็นดิ้นแล้วนั่นนั่นนั่นเห็นขาวๆแล้วพี่น้อง เอาละมาลุ้นกันครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เป็นจังไดขึ้นมาเบิ่งกันพี่น้องบ้านนี่ โอ้แน่นอนเลยเพิ่นหว่านแหหว่านแตกดีพร้อมพี่น้อง อืม อันนี้เห็นอยู่ตัวหนึ่งว่าหั่น
ได้อยู่
อ๋อปลาขาวหน่อยบ่ครับ เอาเอาละครับได้เบิ่งผู้หญิงเพิ่นหว่านแหซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ครับ
สมัครเล่น
อืมก็ถือว่าเก่งตัวละเจ้านั่นหว่านแหผู้หญิงบ่เคยเห็นผู้หญิงหว่านเลยผมส่วนมากบ่เคยเห็นผู้หญิงไปน้ำแนวนี่นะ อืมนี่
ว่าเว้าถึงว่าบัตร ก็ไปนำเขาอยู่ได้อล่ะ
บ่บัตรก็ส่วนมากที่เขาเก็บบัตรนี่ก็ไปน้ำเขาเนาะครับเนาะ
แต่ว่าหันบ่ลงหนองมุดน้ำบ่เป็น
เออหันอยู่ทั้งฝั่งแนวนี้เนาะครับเนาะโอ้ โอเคโอเค